มันก็เกือบดีไปทุกๆอย่าง ทุกสิ่งที่คิดว่ามันจะไม่ดีมันก็ดี ทุกอย่างที่รู้มันมีแต่สิ่งดีๆหลายอย่าง หลายอย่างเกินไปในโลกใบนี้ต้องเลือกดีๆ เลือกแฟนดีๆถึงจะได้คนที่ดีใจ ใจดีแล้วก็มีให้ ให้ทุกอย่างก็ให้ได้ทั้งบุตร ทั้งสิ่งของหรืออะไร ก็ต้องเลือกดีๆนะ วันนั้นผมเดินไปเจอคนหนึ่ง โคตรน่ารักเลยวันนั้นผมเห็นเขานั่งเล่นอยู่ตรงนั้น ผมไปเจอเขามาเขาเป็นคนที่เงียบๆเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าเขาชอบพูดเยอะ นานแล้วไม่ได้เจอใครที่จริงใจแล้วก็จริงจัง นานแล้วที่ไม่ได้อยู่กับใคร อยู่กับคนคนหนึ่งได้ไหม คนนั้นเขาเป็นใครน้อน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 อเขาเป็นใครหรือยังไง เขาเป็นคนที่มีจิตใจ คนที่มีจิตใจสะอาด คนที่น่าทะนุถนอม คนที่น่าหอมแก้มทุกวัน คนที่น่ารักเกินไปด้วยซ้ำ โยโยยายาโอโอ ความน่ารักมันมีมากพอหรือยัง หรือจะเป็นความเท่ความตึง หรือจะให้มีเงินเยอะๆ คุณสามารถเลือกให้ได้เลย คุณต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อจะได้เงินก้อนมาใช้ คุณต้องทำงานแล้วก็เรียน คุณเหนื่อยไหมอะ คุณเหนื่อยไหม เหนื่อยในใจยังไงไม่รู้ เหนื่อยต่อไปก็คงไม่ดี ควรพักบ้างนะคุณคนดี อย่าเหนื่อยเกินไปล่ะชีวิตก็คือชีวิตที่ต้องหาเงิน หาเงินใช้เพื่อเรียนหนังสือ หาทุกอย่างเพื่อกอดเอาไว้ หาทุกอย่างแล้วตายจากไป มันไม่มีอะไรจะดีเท่าอยู่บ้านนอนฟังเพลงนะ มันไม่เคยจะดียังไง โย่ โย่ ขนาดน้ำตกใส่ก้อนหินทุกวัน ก้อนหินยังมีใจ แล้วคุณเป็นใครมาจีบผมเนี่ย ผมนั้นงงไปหมดแล้วนะ ผมไม่เคยเข้าใจคุณเลยว่าคุณจะทำไปเพื่ออะไร ทำแล้วดีก็ดีจริงๆ ทำไปเยอะๆมันไม่ดีเลย ทำอะไรลงไป คุณนั้นทำอะไรลงไป เฉลยแล้วคุณทำความน่ารักไว้เยอะใช่ไหมล่ะเจ้าคนดี